สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ และอาจารย์ที่รักนกเขาใหญ่ ทุกท่านนะครับผม อันนี้ผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับ ถ้าเข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้ากดติดตามจะขอบพระคุณ มากเลย นะครับผม วันนี้นะครับผมก็มาถ่ายให้ชมบรรยากาศนะครับ วันนี้ก็ได้จัดส่งนก ฝึก จำนวนสองตัว นะครับ วันนี้ไปภาคใต้นะครับนกผม นะครับ อาจารย์ที่สั่งผมนะครับ ไปดูชื่อกันนะครับ อาจารย์นราธรห้วยคำ นะครับ ตำบล ทับคาง อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรี นะครับ อาจารย์อยู่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์มากเลย นะครับ ที่เชื่อใจผม นะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้จัดของดีให้อาจารย์ไปเลย นะครับ จะเป็นนกเสียงกลางไปใหญ่คารมจัดทั้งคู่ นะครับ อาจารย์เอาไปเลี้ยงดีๆรับรองว่าเป็นนกเก่งแน่นอนสองตัวนี้ นะครับผมอ่าไปดูนะครับว่าผมส่งนกอะไรไปนะครับนี่ครับผม อันนี้จะเป็นนกฝึกเสียงกลางไปใหญ่คารมจัดทั้งคู่ นะครับคารมเยอะนกเก่ง นะครับ แล้วก็คามนี้เขียวปึดเลย ตัวนี้ นะครับจะเป็นนกเก่งนกหมาน นะครับ จะขันโยน เพราะมาก นะครับผมสองตัวนี้นะครับ โอเคครับผมถ้าเข้ามาชมแล้วนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่กดติดตาม นะครับ ผมพานชัยหนุ่มนครพนม นะครับ ก็จะจัดนก ตรงปก ส่งนกตรงปก ทุกตัว นะครับ ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่ได้มา ซื้อนกแบ่งนกกับผม นะครับ ก็ขอขอบพระคุณ มากเลย นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณมากครับผม